ครับผม กราบขอบพระคุณแม่ติ๋มด้วยนะครับผม สุขสันต์วันเกิดนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมนะครับ ขอบคุณครับนะครับ
กราบขอบพระคุณแม่ติ๋มมากๆ นะคะ ที่เมตตาป้อนผลไม้นะคะ เนื่องในวันเกิดแม่ติ๋มนะคะ 500 คะแนนนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ แม่ติ๋มค่ะนะคะ ขอให้แม่ติ๋มและครอบครัวนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดสมใจดังปรารถนาทุกประการนะคะ อายุมั่นขวัญยืนนะคะ แม่ติ๋มค่ะนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ แม่ติ๋มค่ะ ที่เมตตาป้อนผลไม้นะคะ คุณยายดาวเรือง คุณยายพูนทรัพย์นะคะ ก็ป้อนให้คุณแม่ติ๋มเรียบร้อยแล้วนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณแม่คะนะคะ
ตะกร้านะครับ
มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ นะคะ คิดหวังสิ่งใดสมใจดังปรารถนาทุกประการนะคะ แม่ติ๋มคะนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆ ค่ะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณยายก็ได้ทานผลไม้หวานๆ ก่อนนอนนะคะ กราบขอบพระคุณแม่ติ๋มมากๆ ค่ะนะคะ สุขสันต์วันเกิดนะคะ คุณแม่ติ๋มค่ะ สวัสดีค่ะ